ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวกับคอมามานะครับวันนี้ผมก็จะมา พามาดูนะครับแต่จะบอกว่ารีวิวก็ได้จะกึ่งรีวิวหรือว่า มาทดสอบให้ดูมา ทำให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณ ท้องทุ่งนานะครับบริเวณที่จะรีวิวนะครับผม อ่ะเราไปดูกล้องที่จะรีวิวของที่รีวิวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น นี่ครับ ผมจะอาจจะมารีวิวเลนส์นะครับเลนส์กล้องนะครับตัวนี้เป็น เลนส์ Tamron นะครับ ระยะนะครับ สิบ ถึงยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ F กว้างสุดที่ สามจุดห้า นะครับถึง สี่จุดห้า นะครับนี่ เลนส์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้คู่กับ อ่าตอนนี้ประกบคู่กับ บอดี้ Nikon D เจ็ดพัน นะครับตัวนี้จะมีมอเตอร์โฟกัสในตัว เอ เอฟ เอ เอฟ เอ เอฟ manual focus ในตัวนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมี เอ เอฟ มีมอเตอร์เหมือนกัน ใช้กับ ตัวบอดี้ที่ไม่มีไม่มีมอเตอร์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ทดลองใช้แล้ว มีทั้ง D ห้าพันหนึ่ง ใช้ทั้ง D ห้าพันหนึ่ง แล้วก็ D สามพันสาม รุ่นเล็กของเขาก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ Semi Semi Pro ตัวนี้ก็ D เจ็ดพัน D เจ็ดพันหนึ่ง ใช้ได้นะครับ ก็จะมารีวิวเลนส์นะครับ ตัวเลนส์นี้ผมได้มาเป็นเลนส์ มือสองนะครับสภาพค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างดีอยู่เลย ถือว่ายังใหม่อยู่เลย หน้าเลนส์อ่าฝาปิดเลนส์เนี่ยเป็น เป็นฝา Nikon นะครับไม่ใช่ของ Tamron ตรงรุ่นเขาแต่แต่ hood เนี่ย hood hood ตรงรุ่นนะครับ หน้าเลนส์ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับฟิลเตอร์ก็เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดขนาดความ อ่าความกว้างความใหญ่ของหน้าเลนส์นะครับเจ็ดสิบเจ็ดนี่เขาจะมีบอกอยู่ตรงนี้ ไซส์หน้าเลนส์แล้วก็ฟิลเตอร์ที่ใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็น manual focus ตรงนี้ manual เราจะหมุนโฟกัสตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น ตัวซูมนะครับตัววงแหวนซูมนี่ซูมไปที่ยี่สิบสี่ นี่ วายสุดกว้างสุดนะความกว้างของหน้าเลนส์ไอความกว้างของเลนส์ตัวนี้ก็อยู่ที่สิบมิลลิเมตรนะครับนี่ นี่เป็นสำหรับกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับผม มีสิบสาม สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับคือซูมสุดที่ยี่สิบสี่นะครับผม มาดูหน้าเลนส์แล้ว นี่ก็ใส่ฟิลเตอร์ไว้ด้วย กดใส่ฟิลเตอร์อยู่แล้ว มาถอด hood ปรับ hood หมุน hood แล้วเปลี่ยนอันนี้ถ้าถ้าถอด hood นะเขาจะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ก็ดูเท่ๆนะครับเพราะหน้าเลนส์เขาจะดูใหญ่ๆหน่อย ให้ดูความเท่ก่อน อันนี้สำหรับเลนส์มุมกว้างนะครับไว้ถ่ายวายถ่ายมุมกว้างถ่ายภาพหมู่ถ่ายภาพวัดภาพ อะไรที่ดูแบบคนเยอะๆอลังการอลังการแต่เราไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยเยอะนะครับ ตอนนี้ เอ เอฟ อยู่นะครับ เดี๋ยวมาปรับเป็น manual ดู ปรับ manual ปึ๊บปรับ manual ตัวนี้ก็จะหมุนครับ ก็หมุนหน้าเลนส์ไอ้หมุนโฟกัสได้นะครับผม โฟกัสตัวนี้เขาจะเป็นล็อกเป็นกึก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 เป็นช่องช่องนะครับ ระยะของเขา ถ่ายวิดีโอก็ค่อนข้างมีเสียงดังนะครับ ใช้ถ่ายใช้เวลาโฟกัสก็มีเสียง วืดวืดวาดวาดเลยค่อนข้างมีเสียงอยู่ ตอนนี้ผมเปิด กล้องไว้แล้ว พอผมได้มาตอนนี้เขา มีฝาปิดหน้าเลนส์ฝาปิดท้ายเลนส์แล้วก็ฮูดแท้แต่ ไม่มีฟิลเตอร์ให้ไม่ได้แถมนะครับฟิลเตอร์ที่ผมซื้อเพิ่มนะ โอเค เดี๋ยวมาดูความกว้างความ วายของกล้องรุ่นนี้นะครับ ผมเปิดดูที่จอก่อน นะเช็คก่อน นี่ ที่จอ เดี๋ยว เปิดดู live view นะครับ นี่คือความกว้างสุดๆของหน้าเลนส์นะครับ นี่ที่โหมด manual โหมด M อยู่ โฟกัสก่อน เห็นไหมครับกว้างสุดๆข้างหน้าผมก็เป็น เป็นถนนลงไปในนานี่แหละ F ตอนนี้ก็ F กว้างสุดที่ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า ระยะ กว้างของเลนส์ที่สุดก็คือยี่เอ้ยสิบสี่มิลลิเมตรนะครับ speed shutter อยู่ที่ ห้าร้อยนะครับ ไอ โอ ก็ผมตั้งเป็น auto ไม่ไม่ไม่ให้ ไม่ให้เกินแปดร้อย ให้ดู เห็นหรือเปล่า ซูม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 อันนี้คือกว้างสุดนะ กว้างสุดของ เลนส์ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูแคบสุด ซูมไป เดี๋ยวปรับ เอ เอฟ โฟกัสก่อนจะได้ฟังเสียงเนี่ยเสียงเสียงนะครับก็จะมีเสียง เดี๋ยวเลือก หาจุดโฟกัสหน่อยนี่จะมีจุดโฟกัสตรงนี้ ปั๊บ นี่เสียงโฟกัสแหละ ฟังเสียงโฟกัสนะครับ เสียงโฟกัสก็จะประมาณนี้ ฟิตแฟบฟิตแฟบเนี่ย อันคือระยะกว้างสุด สิบมิลลิเมตรวายสุดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูระยะ ซูมสุดยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่พืชซูมไปที่ยี่สิบสี่เลยสุดสุดกระบอกเขา จะประมาณนี้นะครับผม ความ แคบสุดของเขา โอเค แคบสุดของเขาประมาณนี้ นี่คือแคบสุดนะครับ อืม แคบสุดประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู อันนี้แคบสุด โอ้ย มองเห็นหรือเปล่านี่ แสงก็จ้าจอ แคบสุด วายสุด นี่ให้ดูเห็น นี่คือวายนะครับ สิบ สิบมิล สิบมิลลิเมตร ก็คือวายสุดๆ นี่ซูมสุดๆ สำหรับเลนส์ตัวนี้นะ ระยะแค่นี้เองนะครับ นี่ก็เป็น F ไหลนะครับ F อยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ก็คือซูมสุดกระบอก ยี่สิบ มิลลิเมตร ก็คือ F จะไหลไปที่ F สี่จุดห้า เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ สี่จุดห้า นะครับ ถ่ายผ่าน live view ก็จะช้าๆหน่อย เสียงก็ประมาณนี้ แล้วก็ วายสุด ประมาณนี้ รูปที่ได้ก็ประมาณนี้ มองไม่เห็น รูปที่ได้ วายสุด แคบสุด วายสุด ประมาณนี้ครับ Lens Wide คู่กับ Nikon นะครับ ที่ใช้กับเมาส์ Nikon เขาจะ อ่า ใช้กับ เอ พี เอส ซี นะครับ กับตัวคูณนะครับ สำหรับ Lens Wide Tamron สิบยี่สิบสี่นะครับ ความคมผมว่าก็ประมาณหนึ่งนะ แต่ด้านข้างก็ไม่ค่อยคมนะ ข้างข้างขอบรูปนะ ตรงกลางภาพจะคม คมกว่าหน่อย แต่เราจะละมุนละมุนนะฮะ เลนส์ตัวนี้จะไม่คมมาก ถ้าอยากปรับคมก็คงต้องปรับ Picture Control ในตัวกล้องเอาอีกทีนึง แต่ความคมไม่ไม่ไม่ถือว่าคมมาก จะออกละมุนละมุนนะครับสำหรับ character เลนส์ตัวนี้นะครับ Tamron สิบยี่สิบสี่ f สามจุดห้าถึงสี่จุดห้า ครับ สำหรับกล้องตัวคูณ เอ พี เอส ซี Nikon ครับ Nikon สำหรับค่าย Nikon เพราะผมใช้ของ Nikon เนาะก็ค่าย Nikon นี่แหละ ประมาณนี้ครับ โอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย